ใครจะบ้า มาแลงกัน
สวัสดีครับนะพี่น้องชาวเกาะสมุยทุกท่านนะฮะผมดีเจบอมจ๊กมกและสำหรับช่วงนี้เราจะพาทุกท่านเข้าสู่รายการอยากรู้อยากเห็นนะฮะและวันนี้เสนอตอน น้ำทะเลเป็นน้ำจืดได้อย่างไรงงนะสำหรับตอนที่แล้วนะมีการไปดู เขาเรียกรอยพุทธบาทนะว่ามี4รอยอันนี้จบไปแล้วนะตอนนี้เรามาดูกันซิว่าน้ำทะเลนะฮะที่เกาะสมุยเขามีที่ผลิตด้วยและตอนนี้นะบอมอยากจะบอกว่า เราอยู่ข้างๆใครรู้ไหมครับท่านผู้การนะฮะเป็นผู้การของคือท่านวิชาญนิ่งน้อยฮะสวัสดีครับท่านครับสวัสดีครับมาเป็นไงครับท่านครับรายงานตัวนิดนึงครับท่านครับ
ครับดีครับ ครับ ครับ ผมนายวิชาญนิ่งน้อยผู้จัดการการประปาสาขาเกาะสมุยครับ
ว้า
มาครับ
วและตอนนี้เรายืนอยู่ข้างด้านหน้านี้เลยนะครับ
ครับ ครับ
นี่ชื่อเต็มๆเลยนี่อยู่ข้างหน้านี้การประปา
ครับ ส่วนภูมิภาคสาขาเกาะสมุยครับ
ส่วนภูมิภาคสาขาเกาะสมุย และบอมอยากจะถาม ท่านนิดหนึ่งครับว่าที่นี่มีการผลิตน้ำทะเลเป็นน้ำจืดจริงหรือไม่ครับ
ครับ ไอ้ที่บนเกาะสมุยครับเป็นพื้นที่เราขาดแคลนน้ำดิบครับเรา ผลิตน้ำประปามีอยู่2ส่วนด้วยกันคือหนึ่งใช้น้ำผิวดิน
ใช้น้ำผิวดินและก็ส่วนที่สอง
แล้วก็ ใช้น้ำทะเลมาเป็นผลิตเป็นน้ำจืดครับ
ก็คือน้ำผิวดินหมายถึงว่าคือเอาน้ำจืดนะฮะมาเป็นน้ำดื่ม
ครับ ครับ
แล้วก็ส่วนที่สองคือน้ำทะเลมาเป็นน้ำจืด
ครับ
และดื่มได้ด้วย
ครับ
โอ้โหพูดแล้วขนลุกครับที่เกาะสมุยนะฮะมีการผลิตแบบนี้ บอมไม่เชื่อและไม่อยากจะแบบว่าแค่ได้ยินแค่ลมปากอยากเห็นภาพด้วย
ครับครับเชิญ
ผมอยากเข้าไปเห็นผมว่าอยากท่านผู้ชมชาวเกาะสมุยทุกท่านคงอยากจะเห็นการผลิต
ครับ
แต่ก่อนที่จะไปเห็นการผลิต ท่านครับรบกวนท่านพาไปดูการ พนักงานหลาย ๆ ท่านที่อยู่ใน การประปาส่วนภูมิภาคได้ไหมครับ
ครับได้ครับครับเชิญ
โอ้เชิญเลยนะฮะเชิญครับท่านครับโอ้โหท่านเปิดประตูให้ด้วย
เลยครับเชิญครับครับเชิญครับ ครับเชิญครับ
เชิญครับท่านโอ้โหนี่ท่านแหมมีผลรางวัล นะผลรางวัลมากมายเลยของการประปาส่วนภูมิภาค สาขาเกาะสมุยโอ้โหเยอะแยะมากเลยนะกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขขอมอบเกียรติบัตรนี้นะฮะไว้แสดงว่าสำนักงานนะฮะประปาเกาะสมุยการประปาส่วนภูมิภาคได้ดำเนินกิจกรรมนะฮะตามโครงการน้ำประปาดื่มได้ไอ้ โอ้ท่านครับใครเป็นคนคิดครับ
อันนี้เป็นนโยบายของการประปาส่วนภูมิภาคครับ มาในวันทุกวันที่ 28 กุมภาเราจะพิจารณากันมอบรางวัลให้ครับ
โอ้แล้วก็มีหลายรางวัลนะเกี่ยวกับน้ำดื่มทั้งหมดเลยที่ทะเลนะทะเลที่เกาะสมุยเป็นน้ำจืด
ครับ ครับ ครับ
โอ้โหแล้วหันมาดูอีกนิดนึงครับ
ครับ นี่เป็นตัวรับรองจากกรมอนามัยครับ
โอ้โห น้ำประปาแห่งนี้มีคุณภาพได้มาตรฐานองค์การอนามัยโลก ขอย้ำอีกนิดนึงครับโลกนะฮะแล้วรายการอยากรู้อยากเห็นของเรานะผมอยากให้ประชาชนและชาวเกาะสมุยได้รับและได้รู้นะฮะดูเต็มๆเลยฮะสามารถดื่มได้อย่างปลอดภัยนะฮะประกาศณวันที่ 5 มิถุนายน 2551 บาทไม่ใช่51 บาท51นะเป็นพศนะครับท่านครับ <coughs> แล้วก็ด้านหน้านี้นะฮะเป็นงานอำนวยการ
ครับ ครับ
ทั้งหมดนะฮะคือ
ครับ
ผมอยากจะเข้าไปอ่ะท่านได้ไหมฮะ
ครับ ได้เชิญเลยครับ
เพราะว่าผมว่านะ
คือเรามีก็มีส่วนที่หนึ่งก็
ชาวเกาะ
นี่เป็นด้านประชาสัมพันธ์คือมาผู้มาติดขอใช้น้ำขออะไรเนี่ย
ครับผม
ช่องที่5ที่6ก็เป็นในคำร้องทั่วไปแล้วทางด้านนี้ก็ผู้ใช้น้ำที่มาเสียค่าน้ำ
อ๋อจะนั่งกันอยู่ตรงนั้นเต็มเลยนะฮะโอ้โหนะครับแล้วก็
ครับครับ ครับครับ
แล้วแต่ละส่วนแต่ละสายงานนี้จะไม่เหมือนกันใช่ไหมฮะ
ครับครับ
เข้าไปได้ไหมครับ
ได้เชิญเลยครับ
ไอ้ยะเพราะว่ารายการเรานะครับอยากรู้อยากเห็นอยู่แล้วนะว่าแต่ละท่านนั้นนะทำงานกันอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปไป สวัสดีครับนะโอ้โหยิ้มแย้มแจ่มใสกันทุกท่านเลยนะฮะเป็นไงฮะชาวเกาะสมุยทุกท่านคงจะได้เห็นกันนะครับว่า พนักงานของประปาส่วนภูมิภาคทุกท่านนะครับไม่หยุดไม่นิ่งทุกท่านถือปากกาหมดเลยนะฮะถามว่าจดอะไรนะฮะก็คือจดนะฮะราคาน้ำประปา อันแน่
นี่เป็นน้ำดื่มครับ
ดูท่านนะดูท่านถือน้ำดื่มมา
ครับครับ
ท่านไปซื้อที่ไหนมาครับเนี่ย
เป็นน้ำไอ้ที่น้ำทะเลเป็นน้ำจืดที่เราผลิตแล้วไอ้นี้เราบรรจุขวดเพื่อใช้ในการในด้าน CSR ด้านในด้าน
อ๋อนี่น้ำที่ท่านทำขึ้นมาเหรอครับ
ซุ ครับครับ
แล้ว
เป็นวิศวกรครับ
โอ้สวัสดีครับคุณวิศวกรชื่อพีวิศวกรเหรอครับไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
ชื่อเรียกว่าอะไรครับ
ผมชลินทร์ชานะมัยครับ
พี่ชลินทร์นะฮะทำหน้าที่อะไรครับผม
ครับ ผมเป็นวิศวกรโยธาครับ
โอ้โหพี่เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยครับ
แล้วพี่ตกใจไหมกับการที่จะมาทำงานที่นี่แล้วเจอต้องทำน้ำทะเลกลายเป็นน้ำจืด
อ๋อตอนแรกก็หาข้อมูลไว้แล้วครับว่าที่นี่มีการผลิตน้ำแบบไหนบ้างนะฮะก็ไม่ได้ตกใจอะไรก็คือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่
เหมือนกับท้าทายไหมท้าทายในสิ่งที่ว่าเราไม่เคยเจอแต่ต้องมาเจอ
ท้าทายเหมือนกันเพราะว่าจริงๆคืออยากมาเห็นระบบเหมือนกันว่าเขาทำยังไงนะครับตอนที่ไม่รู้มาก่อนเลยวาการผลิตยังไงเนี่ย
แล้วพี่คือ อ่่า พี่งงไหม
เราอยากจะรู้ว่าเขามีการผลิตยังไงบ้าง
อ่า
ก็พอมาได้เห็นแล้วก็ไม่ได้ยากอะไรเพราะระบ
เหมือนจะยาก
บมันจะมีการดูแลตัวของมันเองอยู่แล้ว
ครับผม
นะครับค่อนข้างจะเป็นระบบที่ทันสมัยแล้วก็มีประสิทธิภาพสูง
แล้วพี่เคยนึกมาก่อนไหมว่าเราจะต้องมาทำน้ำทะเลกลายเป็นน้ำจืด
ถ้าในเกาะนี้ก็นึกอยู่แล้วครับผม
นึกอยู่แต่ที่อื่น
ไม่ได้นึกเพราะว่าแหล่งน้ำจืดน่าจะยังพออยู่ครับสำหรับประเทศไทยนะ
ไม่ได้นึกนะ อ๋อครับผมนั่นเดี๋ยวอีกสักครู่เดี๋ยวผมจะขอไปดูที่ฝ่ายผลิต
ครับ อ๋อได้ครับได้ครับ
นะขอบคุณมากคุณพี่ครับขอบคุณครับ ท่านครับเดี๋ยวพาบอมไปดู ที่ผลิตจริงๆได้เลยไหมครับ
ได้เลยครับ
โอ้โหท่านผู้ชมครับอีกสักครู่นะเดี๋ยวท่านนะฮะท่านวิชานิ่งน้อยนะจะพาเรานะแล้วรวมทุกท่านเลยฮะไปดูนะฮะกระบวนการการผลิตนะฮะน้ำทะเลเป็นน้ำจืดได้อย่างไรรอสักครู่ครับจากรายการอยากรู้อยากเห็นครับ ก่อนที่เราจะไปดูนะฮะ กระบวนการนะครับน้ำทะเลเป็นน้ำจืดนะฮะ ตอนนี้ ท่านครับ
ครับ
เราไปดูอะไรก่อนครับ
ผมพาไปดูโรงกรองน้ำไอ้ผิวดินเป็นน้ำประปาก่อนครับ
อ๋อก่อนที่เราจะไปดูน้ำทะเลเป็นน้ำจืด
ครับ ครับ
เราเอาขั้นตอนแรกนี้ก่อนดีกว่านะฮะโอเคที่เราบอกไว้ครับว่ามี2ขั้นตอน
ครับ ครับ ครับ
ไปครับท่านครับ
นี่เป็นขั้นตอนครับเชิญ
นะเหมือนกับบอมที่ยังไม่เคยเห็นเลยนะฮะกับการผลิตนะฮะ
ครับ
โอ้โห
นี้เป็นโรงสูบแรงสูงอะเราสูบน้ำที่ว่าเราผลิตน้ำประปาแล้วอะที่ว่าเราสูบน้ำอัดเข้าในเส้นท่อไปให้ ผู้ใช้น้ำใช้อะ
คือพวกนี้กับ
พวกมอเตอร์ทางนี้ครับ
อ่าฮะอันนี้คือส่วนหนึ่งซึ่งนะฮะจากน้ำจืดมาเป็นน้ำประปา
ครับ ครับโอ้โหแล้วเราสูบส่งงานไปให้ชาวบ้านครับ
ครับผม
ครับ
กระบวนการเป็นยังไงบ้างครับ
คือกระบวนการของเราก็เอาน้ำดิบมาก่อน
ครับผม
เอา น้ำดิบเป็น
น้ำดิบคืออะไรช่วยละเอียดนิดหนึ่งครับ
น้ำดิบคือน้ำผิวดินน้ำทั่วไปที่
น้ำทั่วไป
นะครับน้ำคลูน้ำคลองน้ำตามต่อไปแบบนี้
นะฮะ อ๋อเหรอครับคือดูดขึ้นมาเลย
ครับ
ดูดขึ้นมาแล้วก็มาไล่
มา เข้าขบวนก่อนเดี๋ยวผม
ครับผม
พานำมาดูขบวนกับก่อนครับ
โอเคครับ กระบวนการฮะ
ครับ
ดูกัน
ครับเชิญ
ไหนไปทางนี้ไปทางนี้ไปทางนี้ โหท่านเวลาท่านไปไหนนี่เอาท่านหายไปไหนอ่ะ อ๋ออยู่นี่ฮะโหไวครับไว
ขั้นตอนคือเราเอาน้ำดิบมาปัจจุบันเราเอาน้ำดิบมาจากน้ำตกอ่ะข้าวก็ลงมาตามท่อมาถึงมาขึ้นโรงกรองตัวนี้
ครับผม
ก่อนถึงขึ้นโรงกรองเราก็มีการ ผ่านกระบวนการใช้สารเคมี สารเคมีเราก็ใช้สารส้มกับไปปูนขาว
ปูนขาว
โซดาเอสคือช่วยในการตกตะกอน
ท่านผู้ชมครับ น้ำใสแล้วน้ำใสแล้วอ๋อนี่มาดูครับผมนะฮะโอ้ท่านน้ำใสจริง
ๆใสแต่ยังมีตะกอนอยู่
ๆยังมีตะกอนอีก
ครับ
อ๋อ อันนี้คือขั้นตอนที่3 นะฮะคือการคัดกรองมานะฮะจาก1
ครับ ครับ
2และ
ครับ
3อันนี้คือ3และที่4ครับผม
แล้วก็เราเฉพาะผิวน้ำตัวนี้ให้ไหลไปลงที่หม้อกรองตัวโน้น
ตรงนี้ไหลไปลงที่หม้อกรองแล้วรูที่ไหลอยู่ตรงไหนครับ
เนี่ยมันเป็นเส้นไปทางท่อ
แล้วตรงนี้ไหมฮะ
นี่
อ๋อนี่ครับท่านครับ
มีท่อครับเนี่ยนี่เราเอาเฉพาะนะผิวน้ำไปอ่ะ
ครับผม
น้ำที่ใสแล้วแล้วเราก็มาผ่านเนี่ยมา
พระระวันตกไปครับท่านครับ
ทีนี้ครับไปขึ้นท่อครับขึ้นท่อใหญ่เนี้ยไปเข้าหม้อกรองตัวนู้น
อ๋อนะฮะนี่คือขั้นตอนที่4 นะครับ
สี่ครับ คือน้ำที่เรามันมาเฉพาะที่น้ำที่ว่าใสสะอาดแล้วแต่ยัง
นะ
มีตะกอนอยู่คือตะกอน
ครับอุ้ยนี่ขั้นตอนที่4ยังมีตะกอนนะครับ
ครับคือตะกอนเนี่ยเขาให้ไม่เกินใน ไม่เกิน5 NTU
ครับผมอันนี้คือขั้นตอนที่5หรือขั้นตอนสุดท้ายใช่ไหมครับท่านครับ
ครับ
เราจะได้เห็นกันนะฮะท่านผู้ชมครับ ต่อไปนี้นะเราจะได้เห็นนะฮะจากน้ำดิบหรือน้ำคลองหรือน้ำทั่วไปนะที่เป็นการคัดกรองนะจาก1 2 3 4และนี่คือที่5ที่เป็นน้ำใส
ครับ ครับ
ผมอยากให้ท่านเปิดให้ดูกันเลย
ครับครับเชิญครับเชิญครับ
อ่ะนาเชิญท่านขึ้นก่อนเลยครับนะฮะ และตอนนี้ก็ขึ้นมาข้างบนแล้วนะครับนะซึ่งไม่สูงเท่าไหร่นะฮะกับชั้นบนท่านนี้นะฮะที่ท่านเห็นรอยหญ้าพวกนี้คืออะไรครับท่านครับ
ครับ นี่เป็นฝาถังน้ำใสครับ
เหมือนกับฝาหม้อ
ครับ
ที่ปิดนะฮะไม่ให้มียุงไม่มีอะไรเข้าไป
ครับ ครับ ครับ
นะฮะก็เลยมีการปลูกหญ้าขึ้นมานะฮะ
ครับกันความร้อนข้างในด้วย
อ๋อแล้วครับผมอ่ะเราไปดูกันฮะเดี๋ยวนี้มีการเปิดท่อให้ดูน้ำใสกันครับอ่ะ
ครับ ครับ เปิดถังให้ดูเลย
นะแล้วถังที่เราจะเปิดได้มีทั้งหมดกี่ฝาครับ
มันมีก็แล้วการออกแบบอ่ะ
ตอนนี้เรามีทั้งหมด1บอมที่บอมเห็นนะ1
สอง
2
สี่ฝา
4ฝานะฮะ4ฝาแต่ตอนนี้เปิดฝาเดียวก่อนนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ครับ ครับ ครับ
นะเรามาดูน้ำใสนะฮะโอ้เสียงกังวานด้วยครับท่านครับ
ครับครับ
นะฮะนี่กล้องมาดูเลยครับมาดูนี่
มาดูน้ำเลยครับครับเชิญนะ
นี่ฮะโอ้โห น้ำใสมากมายเลยนะครับท่านครับเอางี้ท่านครับ
น้ำนี้สามารถทานได้เลย
ทานได้เลยโอ้ยแต่ลึกมากมายประมาณกี่เมตรครับเนี่ยท่าน
ครับ ลึกมาก 3 เมตร
3 เมตร
ครับ
โอ้ โอ้โหอ่ะผมว่านะพอจะจุใจแล้วนะฮะกับน้ำดิบนะฮะมาเป็นน้ำประปา
ครับ
เดี๋ยวต่อไปครับ ท่านจะพาไปไหนครับผม
ไปดูน้ำในทะเลเป็นน้ำจืดครับ
นะฮะการประปาส่วนภูมิภาคนะฮะที่เกาะสมุยหรือท่านวิชาญนิ่งน้อยจะพาเรานะหรือประชาชนที่อยู่ในเกาะสมุยของเรานะไปดูน้ำทะเลไปน้ำจืดกัน ไปครับกับรายการ
오빤 딱 내 스 타 일.
อยากรู้อยากเห็น
딱 내 스타일. 낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자, 그런 반전 있는 여자.
ครับและสำหรับตอนนี้นะเราก็เดินทางมาประมาณเกือบ5 กิโลเมตรท่าน
ครับ
มาถึงจุดที่น้ำทะเล กลายเป็นน้ำจืด นึกออกไหมครับเพราะนั้นแล้วนะฮะ ท่านครับ
ครับ
ตรงที่เราเหยียบตรงนี้นะครับ
ครับ
คืออะไรครับ
ก็ตรงนี้เป็นหาดลิป่าน้อยตรงนี้เป็นโรงสูบเหมือนโรงสูบแรงต่ำเราเจาะเป็นใช้ระบบฝังในดิน
ก็คือนี่คือเครื่องสูบอยู่ตรงนี้ที่เราเหยียบเนี่ยนะฮะ
อยู่ในนี้ ครับครับ
แล้วประชาชนได้รู้เรื่องไหมครับเนี่ย
บางท่านก็รู้บางท่านไม่ได้รู้ครับ มันเสียงไม่ดังเลยแล้ววางท่ออย่างนี้ไปลงในทะเลประมาณ500
ครับ
กิโลเมตรไม่ใช่500 เมตรอ่ะ
500 เมตรนะฮะจากตรงนี้นะสูบไปโอ้แต่เงียบมากมายเลยทีเดียวนะครับ
ครับ ครับ แล้วน้ำก็น้ำทะเลก็ไหลลงมาจากจุดข้ามมาจุดนี้
ครับผม
ครับจุดนี้เราก็สูบน้ำจุดนี้เข้าไปที่
ขึ้นไปข้างบน
ครับครับที่โรงผลิตน้ำทะเลเป็นน้ำจืดครับ
อ๋อ
เป็นจุดเริ่มต้นนะ
อ่ะต่อไปนี้ฮะเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะไปดูกันนะครับว่านะจุดแรกนะฮะที่จากน้ำทะเลกลายเป็นน้ำจืดนั้น
ครับ ครับ ครับ
อยู่ตรงไหน
ครับ
ไป หลังจากที่เรานะได้มาจาก สถานที่ลิป่าน้อยหรือหาดลิป่าน้อยนะฮะเป็นที่สูบน้ำทะเลนะฮะขึ้นมานะฮะมาจุดที่2ตรงนี้ใช่ไหม
ครับครับ
ท่านครับ ท่าน ตรงนี้นะฮะเรียกว่าการประปาสาขาเกาะสมุยสถานีจ่ายน้ำพุกระจูด
ก็ ครับ
นะฮะ ผมอยากจะให้ท่านพาไปจุดที่2เลย
การเรากับผู้จัดการ
และสำหรับตอนนี้นะเราก็ได้เข้ามานะก่อนจะไปถึงจุดที่2ครับท่านครับ
ครับ
เราจะต้องเจอถังเนี้ยคืออะไรครับ
ครับ ถังนี้เป็นถังที่ว่าเราเก็บน้ำทะเลอ่ะ
ครับผม
ครับเวลาเราสูบน้ำมาจากชายหาดหาดลิปะเราก็เข้ามาพักตรงนี้ก่อน ว่าพักในถังทั้งหมด6ใบ5ใบตัวนี้
5 ใบครับ
ครับแล้วเราจากถังตัวนี้เรามีมอเตอร์สูบเข้ากระบวนการในไอ้ประดิษฐ์น้ำ
อ๋อครับโอ้โห
ครับ 200 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงครับ
ท่านผู้ชมครับ ผมอยากจะบอกว่าตอนนี้นะฮะ เราอยู่ในจุดคลังแสง เหมือนไหมครับดูฮะลองดูฮะเหมือนคลังแสงไหมครับ นะเหมือนระเบิดนิวเคลียร์หรือจรวดอะไรประมาณนั้นนะฮะเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะฮะเดี๋ยวท่านแป๊บนึงท่านและท่านนี้คือใครครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมเป็นผู้จัดการโครงการที่นี่ครับ
คือ ดูแล
ใช่
ที่นี่นะฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นดูในส่วนไหนบ้างครับ
ในส่วนของการผลิตครับแล้วก็ควบคุมคุณภาพ
ในการผลิต คุณพี่ชื่อ
ชื่อโอครับ
พี่โอนะฮะพี่โอ ยากไหมกับการดูแลตรงนี้
ก็พอสมควรครับ
พอสมควรพี่ดูคนเดียวเหรอครับ
ก็จะมีทีมงานประมาณ6คนในการช่วยกันดูใช่ครับ
6 คน
ต่อหนึ่งโรงอะ
ดูอ๋อดูในจุดนี้6คน
ครับ
แล้วตอนนี้ผมอยากจะทราบว่า แต่ละ เครื่องเนี่ยเครื่องจักรเนี่ยเป็นชิ้นเดียวไหมฮะหรือว่ามันหลายๆชิ้นที่อยู่ใน
นี่หลายๆชิ้นนะครับผมเชิญดูข้างในเลยอะมาขั้นตอนมาเลย
หลาย โอ้ พี่โอเข้าไปดูได้ไหมฮะ
ได้เลยฮะครับ
ได้เลยครับ
โอ้มาฮะเชิญครับเชิญครับท่านผู้ชมครับเชิญครับผมอยากรู้อยากเห็นนะฮะเราได้เห็นเราได้รู้กันแน่นอนโอ้โห เหมือนคลังแสง โอ้เป็นจรวดนิวเคลียร์เลยนะฮะเยอะมากมายเลยทีเดียวนะครับ สายระยงระยางเลยฮะ นะ นี่ครับ
ที่มาจากจุดไอ้ถังเขียวเมื่อกี้ครับ
อ๋อจุดถังเขียวข้างนอกที่ถังใหญ่ๆนะฮะเป็น5ใบใหญ่ๆ
ครับ ครับ
มาโดนตรงนี้
ครับ ตรงนี้เรามีมอเตอร์
ครับผม
ตัวนี้เรามาสูบเข้าระบบ UF
ระบบ UF อ่าฮะอ๋อมาเข้าตรงตัวนี้
นี่ ครับเป็นท่อนตัวนี้
ครับผม
UF ตัวนี้คือทำหน้าที่ ทำ UF เป็นทำหน้าที่เป็นไอ้ กรองน้ำ
กรองน้ำนะฮะตรงนี้นะฮะ
จากไอ้น้ำที่มีตะกอนไม่มีตะกอน
คือทั้งหมดนี้เลย
ครับครับในชุดนี้ครับในชุดนี้ครับกระบวน
มันคือส่วนนี้นะครับผม
ครับในชุดนี้คือ
อันนี้คือส่วนนี้ก็ต้องสำคัญเหมือนกัน
ครับสำคัญ
สำคัญมากๆคือเหมือนส่วนสุดท้ายไหมครับ
ไม่สุดท้ายเริ่มแรกเลยครับเริ่มแรกก่อนครับ
ยังไม่สุดท้ายอีก อันนี้คือเริ่มแรกนะคือขั้นตอนแรกนะจากน้ำทะเลนะที่เราได้ดูดมานะฮะแล้วก็มาโดนเครื่องนี้
ครับ ครับ ครับ
ไม่ใช่มาโดนเครื่องใหญ่ก่อนเครื่องใหญ่ที่5ใบใหญ่ๆนะเรามาสู่ส่วนนี้พอส่วนนี้ปั๊บ
ครับ ครับ ครับ
มาลงโดนระเบิดนิวเคลียร์อยากจะพูดนี้ก็ไม่ได้นะแต่รู้สึกว่าใหญ่มากมายนะท่านผู้ชมได้เห็นอย่างที่ผมได้เห็นตอนนี้นะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูอีกจุดหนึ่งคืออะไรครับ
อันนี้เป็นการกรองหยาบก่อนครับเพื่อเอาฝุ่นละอองที่มีขนาดใหญ่ออก
กองหยาบ ครับผม
ครับ
อ๋อตรงนี้เป็นกองหยาบแบบพวกที่มีตะกรวดอะไรประมาณนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ไม่เป็นทรายเลยตะกอนเป็นทรายเล็กๆ
เป็นทรายตะกอน อ๋อครับผม
ครับ เพราะเมื่อเรากรองตรงนี้แล้วน้ำสะอาดแล้วครับเราก็มานี่สองชุดนี้คือเป็นกระบวนการที่ว่ากรองน้ำเป็นสะอาด
กองน้ำสะอาดแล้ว ครับผม
ครับแล้วก็พอออกจากตัวนี้ มาเข้าเขาเรียกชุด RO อ่ะ
ตอนนี้มานี่แล้วนะครับ ตอนนี้ขั้นตอนมานี่แล้วนะครับ
RO นี้เป็นตัวที่ว่ากรองเกลือ
กองเกลือ
แยกน้ำเค็มเป็นน้ำจืด
อันนั้นคือกรวด
ครับ
อันนี้คือเกลือ
เกลือ
โอ้โหอันนี้แยกเกลือจากน้ำที่แบบเค็มๆจะต้องผ่านจะต้องมีเกลือแล้วก็มีการแยกเกลือต่างหากอีกนะครับโอเคแล้วไปไหนต่อครับผม
แยกเกลือครับ ครับ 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 พอแยกเกลือเสร็จมีไง
แยกเกลือเสร็จปั๊บนะครับพี่โอ
ครับ
พอแยกเกลือเสร็จปั๊บไปทางไหนครับ
แยกเกลือเสร็จปุ๊บเราก็จะส่งออกนอกแผนไปเก็บไว้ที่ถังน้ำใสที่อยู่ด้านนอกเป็นถังปูนเลยครับ
ออกไปข้างนอก
ใช่เราจะได้น้ำประปาแล้ว
อ๋ออันนั้นคือข้างนอกคือขั้นตอนสุดท้าย
ใช่แล้วครับ
แต่ว่าก่อนจะออกเราก็มีผ่านกระบวนควบคุมโดยสารเคมี
การวัด
เคมีใช่ครับเป็น
อันนี้คือการวัดอะไรครับ
การผสมเคมีครับ
ผสม
ใช่เพื่อช่วยในการแยกเกลือออก
อ๋อ อ๋อเหรอครับเพราะนั้นแล้วนะฮะถ้า ไม่มีตัวนี้ก็ไม่สามารถที่ออกไปได้แล้วถ้าเราวัดแล้วไม่ใช่เราก็จะปัดออกหรือเปล่ายังไง
ใช่ครับเราจะไม่ส่งออกไปให้กับประชาชนแน่นอน
ครับผมอ๋อ
เดี๋ยวผมมันจะเชิญไปดูในห้องคอมพิวเตอร์
เฮ้ยเราไปดูห้องคอมพิวเตอร์กันหน่อย
ครับครับ
นะฮะนิดนึงนะฮะนิดนึง
ตอนนี้พี่โอเขานั่งดูหน้าจอ
นะฮะ
คอมพิวเตอร์อย่างเดียวอะ
นะฮะ
คือเขาดูว่าตอนนี้ กรองน้ำอยู่
ระบบผลิตน้ำประปาสถานีผลิตน้ำพุกระจูด
ระบบ ครับ อยู่
ก็
ให้น้องโอคอยอธิบายขั้นตอนนิดนึง
บน
อธิบายนิดนึงครับผม
ได้ครับคือบนจอนี้จะแสดงการทำงานตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงขั้นตอนสุดท้ายที่เป็นน้ำประปาแล้ว
ครับ
ครับ
เราจะดูไล่จากด้านนี้มาด้านนี้นะครับ
ครับ
ตอนนี้เนี่ยเราใช้น้ำจากผิวดินก็คือด้านนี้
น้ำผิวดินคือน้ำในถ้าว่าเราน้ำจืดคือน้ำในพรุกระจูดเนี่ย
ใช่
ครับผม
น้ำในจุดรับรอง
แล้วไงต่อครับ
แล้วปั๊มที่เป็นสีแดงคือปั๊มที่ทำงานก็คือจะมีการดูดน้ำมาเก็บไว้ที่ถังสองถังนี้
ครับผม
แล้วจะดูดต่อเพื่อมากรองหยาบ ก็คือกรองเอากรวดทรายออกก่อน แล้วก็นำมาพักไว้
โอ้โห
ใช่แล้วถ้าเกิดเป็นน้ำทะเลเนี่ยเราจะต้องผ่านกระบวนการแยกเกลืออีกชุดหนึ่ง เพื่อจะส่งต่อมาที่น้ำประปาเพื่อจะส่งต่อให้
ครับ
ให้ประชาชน
คนใช้ได้ใช้
ให้คนใช้ต่อนะฮะ
ใช่ต่อครับ
คือที่ผมพูดว่าไอ้ที่ว่าถ้าเรามีน้ำจืดเราไม่เข้ากระบวนการผลิตน้ำทะเลเพราะเราตัดไอ้นั้นตัดไอ้ค่ากระแสไฟฟ้าจุดนั้นออกจุดหนึ่ง
ครับ เราไปดูกันอีกจุดหนึ่ง
ครับ
เห็นห้องใหญ่ๆอีกห้องหนึ่งห้อง
ตรงโน้นเป็น โรงกรองน้ำอีกชุดหนึ่งเป็นไอ้น้ำผลิตเป็นน้ำทะเลเป็นน้ำจืดขนาด 4,800 ลูกบาศก์เมตรต่อวัน
โอ้
เราใช้เตรียมไว้เพื่อแก้ปัญหาภัยแล้งที่จะถึงในปี56นี้ครับ
โอ้นี่คือสำรองไว้แล้ว
ครับกำลังก่อสร้างคาดว่าเดือนหน้าจะแล้วเสร็จครับประมาณเดือนครับ
โอ้โห โอเคครับเดี๋ยวลองไปดูกันครับผมเชิญครับท่านครับ
ครับ ครับ
อยากรู้จังเลย
อันนี้ชุดที่สองครับ
อันนี้จุดที่สอง
ชุดที่สอง
อันนี้ถังอะไรครับเนี่ย
ครับก็ ชุดที่สองนี่ครับเมื่อกี้ที่เราไปดูมาที่หาดลิป่าเมื่อกี้ครับ
ครับผม
เราสูบจากแรงต่ำนั้นมาเหมือนกัน แต่ว่าชุดที่สองเรามาพักตรงนี้ก่อน น้ำทะเล
ออกมาพักก่อน
ครับ
กลัวเขาเหนื่อย
กลัวเขาเหนื่อยด้วยไม่ใช่
ต้องมาพักไว้ตรงนี้ก่อน
คือถ้าเราเข้าเครื่อง
ครับผม
เข้าระบบเลยเราไม่พักก่อนน้ำจะเข้าในระบบมันจะเต็มเส้นท่อบ้างไม่เต็มเส้นท่อบ้างไฟดับบ้างอะไรแบบนี้จึงทำให้ระบบมันมีปัญหาฉะนั้นเราต้องเอาน้ำมาเก็บไว้ตรงนี้เพื่อเราสูบน้ำจากนี้เพื่อให้ระบบการทำงานที่ ด้านในอิเล็กทรอนิกส์มันทำงานต่อเนื่องครับ
อ๋อครับผมแล้วทางห้องนี้ครับผม
ครับเป็นในนี้เราได้ก่อสร้างเพื่อจะใช้ใน ช่วงฤดูแล้งที่จะถึงนี้ครับ
โอ้อันนี้คือสำรองไว้แล้วเพราะว่าเรารู้ได้เลยว่าในปี
ครับ ครับครับเตรียม
2556 นี้
ครับ
จะเป็นฤดูแล้งเข้ามานะฮะ
ครับ ครับ
เข้าไปดูฮะ
ครับ
ตอนนี้เรายังไม่ทำการเปิดอะไรทั้งสิ้นนะฮะ เอาท่านมุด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 ดีกว่าครับท่าน
ครับนี่ก็กระบวนการก็
โอ้นี่ยังใหม่เอี่ยมเลยยังไม่แกะถุงเลยนะครับนี่ฮะยังไม่แกะถุงเลยนะนี่คือสำรองไว้แล้วนะสำหรับปี
ครับ
2556 นะฮะท่านวิชาญนิ่งน้อยนะได้เตรียมให้กับท่านผู้ชมแล้วนะครับนี่ดูฮะ
ครับ ครับ
ถุงยังอยู่เลยฮะนี่ฮะยังมีถุงอยู่เลยอันนี้คือเตรียมไว้แล้วนะในการเตรียมการครั้งนี้นะฮะ บอกได้ไหมฮะว่าลงทุนเท่าไหร่
250 ล้านบาทนะ
เอา
ครับ ครับ
250 ล้านบาท
ครับ250 ล้านบาทเฉพาะในชุดในโรงนี้อย่างเดียว
นี่คือการเตรียมการนานหรือยังครับ
ก็ประมาณ1 ปีอะ
1 ปีแล้ว
ครับไม่ถึง1 ปีแต่ว่าเรากล่าวว่าช่วงแล้งที่จะถึงในประมาณเดือนมีนาเมษาเราก็ใช้โรงนี้เลย ครับ ครับ
ท่านรู้ไว้ก่อนเลยนะว่าในปีนี้จะมีการ มีภัยแล้งเข้ามา
คือการประปาส่วนภาคสาขาเกาะสมุยเราต้องวางแผนที่ผมบอกว่าการแก้ปัญหาระยะสั้น ระยะกลางระยะยาว
ครับผม
ระยะสั้นคือที่ผมบอกว่าต้องสูบไปน้ำทอยมาจากทอยน้ำมาเก็บไว้ที่ว่าในสระสำรองตัวนี้ไว้เต็มตลอดคือตามคูคลองต่างๆมาระยะกลางคือเราสร้างตัวนี้สำรองไว้
ครับ
วางแผนไว้ว่าใช้ได้3 ปี 4 ปี 5 ปีระยะยาวคือที่ว่าเราเอาน้ำมาจาก จังหวัดสุราษฎร์ธานี
โอ้โหสุดยอดเลยนะ
ครับ ครับ
เป็นบุญนะผมว่าเป็นบุญของชาวเกาะสมุยอย่างมากมายนะผมอยากให้ท่านฝากนิดนึงกับการใช้น้ำประปาหรือน้ำในเกาะสมุยของเราให้กับท่านผู้ชมนะฮะ ว่าควรจะดูแลอย่างไร
ครับ ผมก็อยากฝากให้ ชาวเกาะสมุยครับใช้ น้ำอย่างประหยัดอย่างมีคุณค่า แล้วก็หากท่านพบท่อแตกท่อรั่วตรงไหนก็รีบไปแจ้งทางการประปาส่วนภูมิภาคทราบหรือว่าน้ำไม่ไหลจุดไหนก็รีบ
ครับผม
โทรมาที่การประปาเป็น
เบอร์อะไรดีครับเบอร์ขึ้นเลยนะฮะ
077ครับ420ตอง2และ077 420 138ครับ
ครับผม
ครับผมจะส่งเจ้าหน้าที่ไปอย่างเร่งด่วนเลยครับครับ
โอ้ขอบคุณมากครับ
ครับ
และแน่นอนครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับกับการที่อยากให้ทุกท่านนะได้ดูแลธรรมชาติให้ดีที่สุดนะการที่เรามีธรรมชาติที่ดีที่สุดนะฮะสิ่งสำคัญที่สุดเราต้องนะฮะรักษาธรรมชาติและธรรมชาติจะรักษาเรา
ครับ
นะครับผมดีเจบอมจ๊กมกนะฮะจากรายการอยากรู้อยากเห็นนะฮะเราเจอกันทุกวันอาทิตย์นะฮะหลังข่าวนะฮะตั้งแต่ 11:30 น 4:30 นและ 4 ทุ่มครึ่งนะฮะแน่นอนเจอกันแน่นอนและอย่าลืมนะตอนต่อไปเราจะพบกับตอนไฟฟ้าดับ มีไฟฟ้าดับในเกาะอย่างเต็มเลยเทปหน้าได้เจอกันแน่นอน เจอกันแน่นอนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ
ครับดีครับ
นะสำหรับชาวเกาะสมุยทุกท่านนะครับสำหรับท่านใดนะที่เสนอเรื่องนะฮะอยากรู้อยากเห็นเข้ามานะฮะแล้วได้รับการ on air นะฮะรับไปเลยครับ 1,000 บาทพร้อมเสื้อนะจากรายการนะอยากรู้อยากเห็นทันทีเลยฮะโทรมาที่เบอร์ 083-640-8777 กดเลย 083-640-8777 กับรายการอยากรู้อยากเห็น พลนะฮะโอ้สวัสดีครับแม่คุณพี่ธีรพลมาทำหน้าที่อะไรพี่
เป็นหัวหน้าผลิตเป็น
หัวหน้างานผลิตครับ
หัวหน้าผลิต
ผู้ที่รับผิดชอบน้ำไอ้ดูแล
น้ำทะเลเป็นน้ำจืด
ครับ
ครับ
โอ้พี่ ยากไหมครับ
ไม่ยากเลยครับ
ไม่ยากเพราะว่า
ครับ มันเป็นเทคโนโลยีขั้นสูงอะครับการทำงานทุกอย่างจะใช้ระบบควบคุม
แล้วเดี๋ยว
โดยคอมพิวเตอร์หมดเลยครับ
อ๋ออันนี้ก็เกี่ยวกับการดูแลของแต่ละส่วนนะฮะท่านเดี๋ยวผมขอเดินไปอีกที่หนึ่งหลายๆที่เลยนะฮะเพราะเวลาน้อยเหลือเกินนะท่านเดี๋ยวรอสักครู่ท่านพิชาครับสวัสดีครับทำอะไรครับ
เป็นนักบัญชีค่ะ
นักบัญชีโอ้เป็นนักบัญชียิ้มแย้มแจ่มใสมากมายเลยนะฮะนักบัญชีที่นี่มีกี่ที่ครับมีกี่คนมีกี่คนไม่ได้กี่ที่
ค่ะ สองคนค่ะ
สองคน
ทาง ทางนู้นค่ะ
อ๋อทางนู้นคนทางนี้คนนะฮะโอ้โห ยิ้มแย้มมากเลยขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ โอ้เยอะเยอะเยอะจริงเลยนะฮะครับผมอะไรครับท่านแหมมีมุกด้วย <laughs> ไหนครับ
คือทางการประปาส่วนภูมิภาคเรามีทั้งไอ้วิศวกร
วิศวกรในจุด
ทำแผนที่ครับเกี่ยว
ทำแผนที่
ที่อยู่ผู้ใช้น้ำ
อ๋อก็ดูภูมิประเทศ
ครับ
ทั่วไป ในพื้นที่ของเกาะสมุยนี้
ครับ
คุณพี่ชื่ออะไรครับ
พีรณัฐครับ
พี่พีรณัฐ
ครับผม
เหนื่อยไหมถามตรง
อ๋อไม่เหนื่อยครับ
ตอบมาตรงๆ
ไม่เหนื่อยครับ
อย่าเอียงขออีกครั้งหนึ่งเหนื่อยไหม
<laughs> ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยทำแผนที่
ไม่เหนื่อยนะครับผมไม่เหนื่อยแล้วเพราะว่างานที่นี่ผมเขาบอกว่าจบจากเดือนนี้เดือนหน้าจะมีโบนัสให้ทุกคนไอ้ยา
성숙해 보이지만 놀 때 노는.
ทุกวันอาทิตย์นะครับหลังข่าวนะครับ 11:30 น 4:30 นและ 4 ทุ่มครึ่งนะฮะถ้าท่านอยากรู้จะได้รู้อยากเห็นจะได้เห็นกับรายการอยากรู้อยากเห็น เจอกันแน่นอนครับ สวัสดีครับ